ครับก็สวัสดีครับนักเรียนป .4 นะฮะนี่เป็นคลิปวันที่ 19 20 21 นะครับ ก็เป็นการบวกทศนิยมไม่เกิน3ตำแหน่งเหมือนเดิมครับมีการทดนะครับ จุดประสงค์ต่างกันตรงนี้ครับนี่ ที่มีการทดได้ในตัวนี้นะครับ จุดประสงค์ต่างกันตรงนี้นะครับ ส่วนสาระสำคัญนะครับก็จะเป็นในเรื่องการบวกทศนิยมที่มีการทดใช้หลักการเดียวกับการบวกจำนวนนับ โดยนำจำนวนที่มีอยู่ในหลักเดียวกันมาบวกกันแล้วควรบวกจำนวนในหลัก ขวาสุดก่อนถ้าผลบวกในหลักใดครบ10หรือมากกว่า10ให้ทดจำนวนที่ ครบ10ในหลักถัดไปทางซ้ายมือนะครับ บวกฝ่ามือนะครับก็ฝ่ามือไปเรื่อยๆก็คือ บวกในเรื่องของหลักส่วนพันหลักส่วนร้อยหลักส่วน10แล้วก็ไปจำนวนนับแล้วก็ไปจำนวนนับนะครับ ตามนี้นะครับมาดูกิจกรรมการเรียนรู้กัน ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับก็ เอามาดูนะครับ 82.434 นะครับ ขออนุญาตซูมเห็นไหม 82.434 บวก 3.04 นะครับ ให้เราสังเกตดีๆว่าทศนิยมตรงนี้ที่มันให้มามีกี่ตำแหน่งครับ2ตำแหน่งนะครับต้องเติม0ในตำแหน่งที่3นะครับ ให้มันเป็นครบ3ตำแหน่ง แล้วก็บวกกัน4บวก0ได้4ครับตามเดิม นะครับ3บวก4ได้7นะครับตามเดิม4บวก0ได้4ครับตามเดิม2บวก3ได้5 8ไม่มีตัวชักมาตอบ 85.474 นะครับ อันนี้คือเขาทวนของเก่าให้นักเรียนดูก่อน ทีนี้มาดูฮะ ของใหม่นี่ครับที่มันจะมีตัวเนี้ยเห็นไหม6บวก8ยังไงก็เกิน6บวก8เป็น14ยังไงก็เกินนะครับมาดูวิธีการทำเลยดีกว่าอันนี้มันที่มานะครับไม่จำเป็นต้องไปดูมัน เอาสาระสำคัญเลย นี่เลย นะครับให้นักเรียนดูตัวนี้ ให้นักเรียนดูตัวนี้นะครับ 1.27 บวก 0.18 นะครับดูฮะ7บวก8 15ใส่5ทดนี่ครับทด1กูใส่สีแดงข้างบนเลยนะเห็นไหมครับใส่ทด1เห็นไหม เห็นไหมครับใส่ทด1ต่อไป2บวก1เป็น3ทดอีก1เป็น4เห็นไหมครับ จุดก็ตรงจุด1บวก0ได้1ครับตอบ 1.45 เห็นไหมครับเขาบอกว่าบวกจากทางฝามือไปหาทางซ้ายมือก็คือ7บวก8เป็น15ใส่5ทด1เห็นไหม ใส่5ทด1 2บวก1เป็น3ทดอีก1เป็น4เห็นไหมครับ ไม่มีตัวทดก็1บวก0ได้1โอเคนะครับตามนี้ นะครับมันจะไปเร็วเลยครับถ้าเราจำเคล็ดลับตรงนั้นได้ก็จะไปเร็วเลย มาดูเหมือนกันอันนี้พิจารณาข้อที่2 5.697 บวก 3.18 อีกแล้วครับทศนิยมมันทำไมฮะ2ตำแหน่งต้องเติมอะไรไปด้วยฮะเติม0มาดูฮะ7บวก0ได้7 9บวก8เป็น17ใส่7ทด1เห็นไหมครับ9บวก8เป็น17ใส่7ทด1 6บวก1เป็น7ทดอีก1เป็น8 5บวก3เป็น8เหมือนเดิม เห็นไหมครับ บวกจากทางส่วนพันมาก่อน มีตัวอย่าง2อย่างเอง ถึงขึ้นมา มาดูตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างนะฮะ218.897 218.897 บวก 44.18มาดู นะครับทศนิยม3ตำแหน่งกับ2ตำแหน่ง นะครับดูให้ดีฮะเมื่อมันมี2ตำแหน่งใส่0ไว้ข้างหลังสุดนะครับ ข้อแม้คือต้องตั้งตัวเลขทศนิยมให้ตรงกันนะครับ โดยเฉพาะข้างหลังเนี่ยตั้งให้ตรงกันเพื่อความไม่งงนะครับ897ต้องตรงกับ180ไหมจุดตรงกับจุดนะครับ ที่เหลือจำนวนนับก็ตั้งกันครับหลักร้อยกับหลักสิบบวกกันก็ตั้งให้เป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหม จากนั้นทำการบวกตั้งแต่หลักฝามือไปเป็นต้นไป7บวก0ได้7 9บวก8เป็น17ใส่7ทด1 8บวก1เป็น9ทด1เป็น10ใส่0กระโดดทศนิยมมานี่เลยเห็นไหมครับนี่ ข้ามจุดมาเลยเป็นทด1 8บวก4เป็น12ทดที่1เป็น13ใส่3ทด1 1บวก4เป็น4ทด1เอ้ยหมาย1บวก4เป็น5ทด1เป็น6นะครับไม่มีตัวทด2ชักมาเลยไม่มีตัวบวก จบเห็นไหมครับโอเค ตามนี้3ข้อเหมือนเดิม นะครับ3ข้อเหมือนเดิม โอเค นะครับ ทำ3ข้อเหมือนเดิม การบ้านในแบบฝึกหัดไม่น่าจะมีครับ เหลือเป็นการลบแล้วเพราะครูสั่งเผื่อไปแล้ว หน้า32นั่นเป็นการทดนะครับ ให้ทำ3ข้อในนี้พอ นะครับไปทำ3ข้อในนี้พอนะ ลองโจทย์ไปนะครับ ทำตามตัวอย่างเลยนะครับ เดี๋ยวต่อด้วยการลบเลยดีกว่ามั้ง เพราะคลิปนี้มันน้อย 7 นาทีเอง นะครับ จังหวะมันไม่ยากก็ไม่ยากหรอกครับนักเรียน ต่ออีกคลิปหนึ่งแล้วกัน ไม่ใช่ต่ออีกคลิปหนึ่งต่ออีกแผนหนึ่งเลยแล้วกัน นะครับ การลบ 3ข้อนี้เรียนดูแล้วนะ มาดูการลบครับ การลบก็ลบลักษณะเดียวกันกับการบวกนะครับเพียงก็ทำจากขวามือไปหาซ้ายมือเหมือนเดิมนะครับ การลบก็คือ ลบแบบไม่ต้องกระจายได้นะครับ สาระสำคัญก็อันนี้ไม่น่าจะควรรู้เท่าไหร่ เอามาดูขั้นตอนเลยดีกว่า อย่างเงี้ยครับไหมครับ สังเกตดีๆ 0.6 ลบ 0.4 เห็นไหมครับ ตัวมากจะต้องตั้งนะครับ ลบด้วยตัวน้อย เห็นไหมฮะ หลักการเดียวกับการลบเลย สรุปง่ายๆคือ 0.6 ลบ 0.4 ก็จะเท่ากับเหลือ 0.2 นะครับ สังเกตได้ว่า 0.2 หรือ2ส่วน10 ได้จาก6ส่วน10 เอาออกสัก4ส่วน10 เหลือ2ส่วน10 โอเคนะครับ อันนี้ครับพิจารณาการบวกให้ดูนักเรียนดูเฉยๆนะครับ ไม่ต้องไปสนใจมัน เอาละ มันเป็นหลักการนะครับ มาดูนี่ดีกว่า สิ่งที่ต้องรู้เลยดีกว่า พิจารณาเนี่ยครูแบบลบแบบไม่ต้องกระจายให้เห็นเลยครับเนี่ย 2.857 ลบ 1.243 ก็1ครับขั้นตอนที่1เลยครับย้ำเลยครับต้องตั้ง ให้ตรงกัน ย้ำครับตั้งตัวเลขให้ตรงกันถึงจะลบถึงจะบวกกันได้ถ้าตั้งไม่ตรงกันบวกกันไม่ได้นะครับแต่อย่าลืมด้วยว่ากรณีทศนิยม2ตำแหน่งกับ3ตำแหน่งอย่าลืมเติม0นะครับอย่าลืมเติม0ข้างท้ายให้มันเท่ากัน โอเคนะครับ ก็ลบครับ7 7ลบ3 7ลบ3เหลือ4ไหมครับ5ลบ4เหลือ1 8ลบ2เหลือ6เห็นไหมครับจุดกับจุดใส่ตรง2ลบ1เหลือ1นะครับตอบ 1.614 เห็นไหมครับต่อไป มาดูฮะ 82.678 ลบ 11.243 นะครับทศนิยมเท่ากันไม่ต้องห่วงไม่ต้องเติม0โอเค ขั้นตอนที่1ครับตั้งตัวเลขให้ตรงกันเห็นไหมครับ พอตั้งตัวเลขตรงกันเสร็จปุ๊บเข้าสู่กระบวนการลบ นี่แบบไม่ต้องยืมนะ8ลบ3เหลือ5 7ลบ4เหลือ3 6ลบ2เหลือ4 2ลบ1เหลือ1 8ลบ1เหลือ7นะครับตอบ 71.435 นะครับ แค่นี้เองนี่คือการลบแบบไม่ต้องยืมนะครับแบบไม่ต้องยืมนะครับ โอเคนะครับ มาดู การบ้าน3ข้อ เหมือนเดิม ตัวอย่างก็คือนะครับ ย้ำครับขั้นตอนที่1ครับตั้งตัวเลขให้ตรงกัน 89.756 ลบ 23.241 ดับ1ตั้งตัวเลขให้ตรงกัน ตั้งตัวเลขตรงนี้ให้ตรงกัน นะครับเมื่อตั้งตรงกันปุ๊บเข้าสู่กระบวนการลบเลย6ลบ1เหลือ5 5ลบ4เหลือ1 7ลบ2เหลือ5จุดกับจุดใส่จุด9ลบ3เหลือ6 8ลบ2เหลือ6ตอบ 66.515 นะครับ ต่อไปอันนี้ครับการบ้านให้นักเรียนทำ 22.581 ลบ 10.23 สังเกตไหมครับว่าทศนิยมไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นหลังไอ้ตรงนี้หลัง3ตัวนี้ต้องเติมอะไร ตอบพร้อมกันถูกต้องครับเติม0นะครับเติม0นะครับ โอเค3ข้อลงมือทำในสมุดนะครับ ส่วนในนี้ ให้ทำหน้า33หน้าเดียว33หน้าเดียว โอเคนะ ในแบบฝึกหัดให้ทำ33หน้าเดียวนะครับ โอเคนะครับ นักเรียนถ้าไม่ทันก็ให้กด stop แล้วดูต่อนะครับ สำหรับวันที่ 19 20 21 ก็จบนะครับ 2 แผนนะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาดูเรื่องการลบแบบมีการยืมแล้วก็โจทย์ปัญหาก็จะจบแล้ว นะครับ เดี๋ยวครูจะต้องปริ้นแผนใหม่ส่งผู้บริหารแล้ว นะครับ ก็ อาทิตย์หน้าเนี่ยน่าจะจบแล้วครับ น่าจะขึ้น เรื่องอื่นได้แล้ว อาทิตย์หน้าน่าจะเรื่องของ โจทย์ปัญหาเยอะอยู่ แต่อาทิตย์หน้าจะเป็นเรื่องของมุมแล้วครับ อาทิตย์หน้าจะเป็นเรื่องของมุมนะครับ มุม ให้นักเรียน เตรียมไม้โปรครึ่งวงกลม เอาไว้ด้วยนะครับ อาทิตย์หน้านะครับ ย้ำครับให้นักเรียนเตรียมไม้โปรครึ่งวงกลมไว้ด้วย นะครับ เพื่อที่จะ เรียนรู้เรื่องการวัดมุมวัดยังไง โดยไม้โปรครึ่งวงกลมทำยังไงนะครับ ฝากไว้เท่านี้ นะครับสำหรับวันนี้ bye bye โชคดี ทุกๆคนอยู่รอดปลอดภัยนะจ๊ะ งานอย่าลืมตามส่งด้วยนะลูกเด็กๆ bye bye จ้า